ก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเป็นตัวแทนถวายผ้าไตรภาษาไทยนะคะ เนื่องในโอกาสวันมาฆบูชาวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ที่จะถึงนี้นะคะ ก็มีความปลื้มปิติใจมากที่ได้เป็นตัวแทน ของหมู่คณะที่ได้มากล่าวในวันนี้ มีความปลื้มปิติใจที่เราได้มีความตั้งใจ ที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และก็ มีความรู้สึก ปิติมากค่ะวันนี้ที่ได้มาร่วมพิธีกรรม กล่าวคำถวายภัตตาหารเพื่อ ส่งเสริมฟื้นฟู บำรุงพระพุทธศาสนาในวันนี้นะคะ ก็ในช่วงวิกฤตโควิดนะคะ ทุกท่านก็คงจะเจอวิกฤตเหมือนกันหมดเลย ในการที่จะหาทรัพย์มาเพื่อเลี้ยงชีวิต แต่การที่จะหาทรัพย์มาเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยนี้ ก็เป็นสิ่งที่ทุกคน ก็บางทีก็ละความตระหนี่ได้ยาก แต่ พวกเราชาวพุทธนะคะ ก็ตั้งใจที่จะสละทรัพย์ มาเพื่อที่จะ บำรุงฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ก็แบ่งทรัพย์นะคะ บางส่วนก็ใช้ในชีวิตของพวกเรา และบางส่วนก็ นำมาทำบุญเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาบำรุงพระพุทธศาสนากันนะคะ
ได้มากล่าวถวายที่ หน้าบ้านคุณยายเนี่ยปลื้มมากเลยค่ะ ในวาระวันคล้ายวันมาฆบูชานะคะ ได้ระลึก ถึงความสำคัญของวันมาฆะ แล้วก็บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ด้วยค่ะ เพราะวันพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบของมหาปูชนียาจารย์หลวงปู่คุณยายและคุณยายทองสุขนะคะ เป็นวันสำคัญมากปลื้มมากๆเลยค่ะ พอนึกถึงคุณยายขึ้นมาทีไรก็ ปลื้มปิติมากที่คุณยายเคยสอนเราอย่าทิ้งบุญนะลูกให้ทำบุญ แล้วก็ คำที่เข้าวัดครั้งแรกเลยที่ปลื้มคุณยายมากๆ คุณยายบอกว่า คุณยายเป็นห่วงและรักทุกๆคน ยายกลัวพ่อแม่เลี้ยงเรามาชาติเดียว เป็นห่วงเราแค่ชาติเดียว แต่คุณยายนะเป็นห่วงเราทุกๆชาติข้ามภพข้ามชาติเลย กลัวลูกหลานยายจะไปตกระกำลำบากให้รักษาให้หมั่นขยันทำบุญนะลูก ยายกลัวว่าเวลาเรามีแล้วเราก็จะลืมตัว แล้วเราก็ไม่ทำบุญ ไปเกิดชาติหน้าเราก็จนอีก พอชาตินี้เราจน เราก็ทำบุญไม่ได้อีก คือเราต้องขยัน พยายามที่จะสั่งสมบุญให้ต่อเนื่องตลอดไปนะคะ เพราะทำต่อเนื่องมาตลอดช่วงธรรมยาตราเราทำกันทั้งเดือนเลยค่ะ ถวายภัตตาหารทั้งเดือนไม่ได้ขาดเลยค่ะ เพราะสมัยก่อนที่พระเดินได้นะคะ ก็ไปทำทุกเช้าค่ะ ไปที่ทุกที่ที่พระธุดงค์ไปนะคะ ไปทอดปาท่องโก๋มาเป็นเวลา 7 ปีค่ะ <laughs> ทำต่อเนื่อง อยากจะได้บุญติดตัวไปเยอะๆ เพราะคุณยายเป็นห่วง ต้องพยายามที่จะสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเอง ต้องไม่ทิ้งบุญนะลูก ต้องขยันทำบุญ เราก็มีความรู้สึกว่าถึงเรามีน้อยเราก็ทำน้อย สะสมไปเรื่อยๆ ยายบอกว่าน้ำหยดลงตุ่ม ทีละหยดทีละหยดเดี๋ยวก็เต็มตุ่มใช่ไหมคะ เราก็มีความปลื้มว่าคุณยายให้กำลังใจเนาะเราไม่ต้องจำเป็นว่าเราจะต้องมีเยอะๆแล้วเราค่อยทำคุณยายบอกสั่งสมไปเรื่อยๆนะลูกเดี๋ยวก็น้ำเต็มตุ่มเองเหมือนเราทำบุญไปเรื่อยๆ